ไปไหนสวัสดีครับผมเฟยดีพัทยานะ0864153919เฟยดีพัทยาเอาใหม่กูพูดเร็วไปไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดใหม่ได้อันนี้มันกดใหม่หรือยังหรือว่ายังไง
ต่อเลยยาวๆ
ตามมาเลยนะก็คือวันนี้นะพิเศษหน่อยเพราะว่าไอ้ต้ามันมาใส่ท่อให้เองนะฟ้าลั่นนะฟ้าร้องฟ้าร้องใส่ท่อเองไง
ดีครับ
ตั้มฟ้าร้องนะชุดจอดเต็ม
ตั้มฟาลั่น FahrunnPerformance
วันนี้ก็มาใส่คอท่อเพราะว่ามันมีหมดอ่ะจะเป็นฟูจะเป็นปลายเป็นอะไรก็แล้วแต่ของครบเต็มระบบมี warranty นะยังไงก็บอกจอดออกก็ได้
วันนี้เป็นคอท่อ2ออก2รุ่น Full System สำหรับรถ Touring ปี
ใส่สองคันเลยนะมี23ด้วย23 ก็ใส่
โฉมเก่าโฉมเก่าก็ใส่ได้
โฉมเก่า O2 2ตัวโฉมใหม่ O2 3 ตัว
O2 3 ตัวเป็นยูโร5นะครับก็ใส่กับท่อ
เดี๋ยวไป
slip-on ได้ทุกรุ่นเลย ตรงรุ่น
อันนี้ใส่เป็นแวนไฮนะโคตรดังเลยอ่ะ
ท่อแวนไฮตัวใหม่จะแผดเพราะว่าไส้ไม่มีใยแก้วซับในนะครับ เป็นไส้จิกปกติเลย โคตรลั่น
เสียงท่อไกลๆหน่อยแล้วกัน เสียงแม่งโคตรดังอ่ะ
มันดังมากนะครับ ดับเครื่องก่อนไหม
ดับเครื่องก่อนดีกว่า
เพราะว่าที่แบรนด์ไทยตัวนี้มันดังเนี่ยเพราะว่าเดิมรุ่นนี้มันเป็นไส้แบบไส้ตรงมาเลยก็คือข้างในเนี่ยไม่มีซับใยแล้วเป็นแค่ไส้ตรงยาวมาแล้วมีเป็นที่เป็นช่องช่วงตะแกรงหรือไส้จิกเนี่ยแค่ระยะประมาณสัก 2นิ้ว2 นิ้วกว่าเนี่ยลอง
ไม่รู้มองเห็นไหมต้องลองส่องดู นี่เป็นตัว 450 รุ่นใหม่นะของแวนไฮนะเกือบ 40,000 อะตัวเนี้ย
ตัวนี้มันราคาสูงสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงแผดเนี่ยแนะนำว่า
ต้องไปใส่ใยแก้วเพิ่มแน่นอน
ควรใส่ใยแก้วหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็เป็นตัวอื่นดีกว่า
อันนี้เกือบ 40,000 ของมึงขายล่ะ249วะ
24,000
สีดำ 24900 ก็แต่ของมึงจะเล็กกว่า
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยว ไม่4 จุดครึ่ง4 นิ้วครึ่งเหมือนกันแต่เดี๋ยวรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นกระบอกกลม4
อ๋อสีขึ้นเหมือนกันอ่ะ
นิ้วครึ่งจะมีรุ่นใหม่เร็วๆนี้แล้วเดี๋ยวรอดู
ก็นี้ก็เป็นที่ใส่คันนี้ไปไม่มีอะไรนะมีแค่คอฟ้าลั่นนะเห็นไหมคอใช้ชิวเดิมได้ไหมมันแยก2ออก2แล้วจะเป็นกลมๆจะไม่เหมือนพวกแวนไฮฟรีดอม
นี่ลองส่องดูข้างล่างดิมันจะเห็น
เพราะว่าถ้าเผื่อแวนไฮฟรีดอมเนี่ยมันจะเป็นคอแบนตรงนี้แล้วมันจะทำให้รีดไอเสียออกมาไม่ค่อยดี
ใช่ ก็ ไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยเต็ม
ไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยเต็มเห็นไหม
อันนี้ออกเต็มบอกเลย
จังหวะทุกอย่างหลบมุมเป๊ะใช้ชิวเดิมได้หมดนะครับประกอบได้หมด
เนียนเนียนเนียบเนียบ
คออยู่ 18,900 บาท
ใช่ปะ
ปลาย
ใช่
24,900 รุ่นนี้ปี 24 เนี่ยคือเป็นโฉมใหม่เป็น all new เนี่ยก็คือแตกต่างกับปีเก่าคือมี O2 3 ตัว
ใช่เพราะเป็นยูโร5
แล้วก็ช่วงหลบตรงนี้มันไม่เกี่ยวนะเพราะว่ามันก็เป็นจิกเดิมนะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ทุกอย่างใช้เหมือนเดิมเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ใช้คอท่อ OEM เดิมแค่เพิ่มระบบ O2 เข้ามาอีกตำแหน่งหนึ่งใช่เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียนั่นเอง
เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งใช่ ก็คือเสียงแม่งโคตรลั่นเลยแล้วก็
ใช่
ราคาก็ไม่ได้แพงแล้วก็
ไม่ได้แพงถ้าเป็นของฟาร่านก็คือสบายๆอ่ะ
มีปัญหาก็คุยได้โดยตรงอ่ะ
รับประกันตลอดอยู่ใช้งานมีอะไรก็สะกิดได้เลย
เพราะว่า เราทำเองไงมึงทำเองไงทำเอง
ถูกต้อง ทำเองขายเองครับ
ถามอะไรตอบได้เหมือนอับดุลเลย
ใช่ทำอะไรตอบได้
เดี๋ยวไปดูคันปี 23มีคันเดี๋ยวตามรถขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะรถลูกพี่จอดอยู่ข้างบนใส่ชิวแบ็คโฮมด้วยนะต่อมาจาก CVO ST เดี๋ยวสตาร์ทขึ้นไปก่อน
อ่า เดี๋ยวนี้ ใช่อันนี้ไปเก็บ ใช่ เดี๋ยวไปเอาอีกคันลงมา
โคตรดังเลยนะเนี่ยคันนี้
เดี๋ยวไปเอาอีกคันลงมา
ไปดูข้างบนเลยก็ได้อีกคันน่ะ
ไป เดี๋ยวอีกคันเดี๋ยวตามไปดูข้างบนเดี๋ยวให้เอาคันนี้เข้าไปเก็บ เสียงแม่งโคตรแผด นี่แล้วมุมนี้จะเห็นไส้ท่อชัดเจนเลย
มาดูใต้ท่อ
เนี่ยมุมนี้แสงมันเข้าเห็นไส้ท่อชัดเจนเลย
ติดมือแล้วเลย ติดมือจัดเอาไว้ตรงท่อด้วย แม่งโคตรดังเลย
มันแผดเพราะว่าไม่มีไส้เดี๋ยวลองไปดูตัวนู้น
นี่ปี 23เห็นไหมอันนี้เห็นชัดเลยว่าคอเป็นฟูแล้วโคเห็นไหม
นี่ดูด้านล่างเลยเห็นคอฟูชัดเจน2ออก2นะแต่ว่าเราใช้กันร้อนของเดิมได้เลยนะผมบอกเลยว่าเนียนๆแบบหมกๆเลย แต่ว่าออกเต็มเป็น2ออก2เลย
ครับ
คันนี้ทำเครื่อง131มาแล้วด้วย131แล้วเดี๋ยวลอง test sound ดู
โอเคได้
อันนี้ปลายท่อ skimming นะครับ
เอา silencer ออก
เอา silencer ออกแล้ว4 นิ้วครึ่งเหมือนกัน
แต่คันนี้เครื่อง131นะ
อันนี้131เดี๋ยวลองไปเบิ้ลฟังเสียงดู
เอาไม้ให้ดูอ่ะ เดินเบาก็หอบอ่ะเดินเบาก็นุ่มๆหอบอ่ะ
เดินเบา นุ่มๆหอบๆเปิดมาเต็ม นี่ skimming ปลายท่อจับคู่กับคอท่อของฟ้าลั่น2ออก2นะครับที่ติดตั้งกับชิวเดิมได้เลยนะเดี๋ยว
ใช้ชิวเดิม
ก็คือสำหรับปีโฉมเก่าโฉมใหม่คือเรา
M8 บอกงี้ดีกว่าใส่ได้หมด
M8 ดีกว่า M8 ใส่ได้หมด
ขอแค่จ้างขอแค่แจ้งว่า O2 2ตัวหรือ3ตัวแค่นั้นเอง
ก็คือต่อไปนี้ก็คือเป็น3ตัวหมดแล้วแต่ว่า
มีรูปิดให้
มีอะแดปเตอร์ปิดไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยก็คือจะขายต่อหรืออะไรเนี่ยก็คือใส่ได้ทุกปีเลยนะครับทำมาเพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้าที่ใช้
ใส่ได้หมด
M8 โดยเฉพาะนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบไม่อยากแบบไปซื้อคอท่อแบบระดับ 3-4 หมื่นนะเราก็มีให้เป็นตัวเลือกให้ลูกค้า10,000 กว่าบาทก็ได้ท่อ full แบบ
ฟรีดอมก็อยู่เกือบ 40,000 38,900แวนไฮก็ 40,000 กว่า
แรงๆนะ ฟรีดอมก็ 30,000 ปลายๆ 40,000ใช่แต่ว่าของเราก็ 18,900นี่ติดตั้งกับกันร้อนเดิมได้เลยไม่มีร้อนขาแน่นอนแล้วก็เป็น full system เหมือนพวกท่อที่เป็นท่อคอฟรีดอมคอแวนไฮเลย
คันนี้ใช้กล่องเป็น Thundermax นะ
ใช่นี่ Thundermax ก็คือ O2 ใหญ่ก็คือมี
ใช่ทำได้หมด
ทำได้หมดก็คือ
ใช่
O2 เล็ก O2 ใหญ่เรามีอะแดปเตอร์มาให้หมดตรงรุ่นเอาง่ายๆคือเอาไปซื้อไปก็คือใช้ได้เลยอะ เนียนๆ
ก็นั่นแหละครับตามที่บอกยังไงก็บอกจอดออกก็ได้ 0864153919 เฟยดีพัทยานะฝากด้วยครับหาเล่นบริษัททุกรุ่นของตรงของแต่งปรึกษาอะไรก็ฟ้าลั่นได้ผมไม่ใช่เจ้าของนะครับอย่าเข้าใจผิดมีคนบอกว่าผมเป็นเจ้าของฟ้าลั่นไม่ใช่ครับ นี่ครับเจ้าของนี่
ฝากด้วยครับฟาลั่น
เอา สนใจก็สั่งมาได้มีทุกรุ่นแหละทุกรุ่นเลยเล็บแม็กอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ก็ ตอนออกก็สั่งผ่านเฟิร์สได้เลยครับสบายๆก็มารับของหรือว่ามาติดตั้งที่ศูนย์พัทยาได้เลยยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
ใช่ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เต็มระบบนะดีครับ2
ฟาลั่น
1ก็ถ่ายบ่อยแล้วมีวันนี้เรามาดูออกตูดบ้างนะ2 1มางานหมูแล้ว
สไตล์ touring บ้างไง
Touring ปกติ 2 1
สำหรับผู้ใหญ่จัดไป
โคตรร้อนแรงเหงื่อแตกครับเลยสวัสดีครับ
ดีครับ